สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอุ้มจะมารีวิวขนมหลังจากที่ห่างหายไปนานเนาะ จะดูว่า มีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะคะ Nutella Be Ready ข้างในนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือของโปรดของลูกสาวเลยนะคะ ตอนที่อุ้มซื้อมาเพื่อที่จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดู ลูกสาว คุณแม่เมื่อไหร่จะรีวิวสักทีหนูจะได้กิน <laughs> น่าสงสารค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาลองแกะดูเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ เอ้ย คว่ำหัว หัวคว่ำลง เรามาดูกันสิข้างในมันจะเป็นยังไง เรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะเหมือนขนมปังเนาะ เนี่ย มันจะเป็นเหมือนขนมปังกรอบอะค่ะ คล้ายๆนมเบื้องบ้านเราอะค่ะ แป้งเป็นลักษณะแบบนั้นเลย เนี่ยความกรอบ เขาจะมีสอดไส้นูเทลล่าข้างในค่ะ เหมือนในรูปแบบนี้ อร่อย ใครที่เป็นสาวกนูเทลล่านะคะ คิดว่าคงชอบ เนี่ยค่ะ นูเทลล่าอย่างเยิ้มเลย เห็นไหม นี่ เอาให้ดู นี่ค่ะ ความกรอบ กินไปหมดหนึ่งอันโดยที่ไม่รู้ตัว เต็ม 10 ให้ 9 <laughs> นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ คนที่อยู่ยุโรปน่าจะมีเหมือนกันนะ คนที่อยู่แถบยุโรป ไม่รู้ว่าแถบอื่นจะมีเหมือนกันไหม เมืองไทยก็อาจจะมีนะคะ เมืองไทยก็ไม่แน่นะ อุ้มคิดว่าก็อาจจะมีเหมือนกันนะคะ ใครสนใจก็ลองนะคะ ลองเอาไปนะคะ เลือกดูกิน ใครชอบแบบนี้นะคะ ลองไปเลือกดูนะ ลองไปซื้อมาทานดู เด็กๆคงชอบน่าดู หนึ่งกล่องมีอันนี้นะคะ หกอัน หนึ่งกล่องมีหกชิ้นนะคะ คุ้ม ใช้ได้เลยทีเดียว ไว้เจอกันนะคะ กับคลิปต่อๆไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อุ้มด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดวิดีโออีกมากมายที่อุ้มทำไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้อุ้มนะคะ ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะ รักกันนะคะทุกคน สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย